มันสวยมากเลยนะเพื่อน
ตัวใหญ่มากเลยแม่
ๆว้าว
น้องมันพันชาแนล
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะเรามาอยู่กันที่สถาบันวิทย์ โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ช่องอะไรลูก
ช่องนั้นมันพันชาแนลแนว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 
โอเค วันนี้เรามาอยู่กันที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลบางแสนนะครับเพื่อนๆ อยู่ในม.บูรพานั่นเองนะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไปดูปลาในสถาบันวิทยาศาสตร์นะว่าจะมีปลาอะไรบ้างนะ
หนูอยากดูไหมคะ
อยากอยากอยาก
ป๊าป๊าได้ข่าวว่ามันมีอุโมงค์ปลาด้วยนะลูก อุโมงค์ปลายักษ์
ใช่ ว้าว น่าดูมากเลยมีแมงกะพรุนด้วยนะ
มีแมงกะพรุนอ่ะ
มันมีไฟอ่ะ
ไปดูกันดีกว่า Let's go เลยปะ
เล่ต่อ
Okay.
อันดับแรกเราก็กำลังจะไปซื้อบัตรกันนะครับเพื่อนๆ
ไม่เจ็บ
เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไปซื้อบัตรนะ
ไปค่ะไป ค่ะ
พร้อมหรือยังคะ
ทำ
พร้อมแล้วแต่เราต้องต่อคิวซื้อบัตรก่อนเนาะ ดูแถวเพื่อนๆดูแถว แถวคือยาวมาก นี่ไม่ใช่วันหยุดนะเนี่ย ปะ เรา เดินไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นราคาบัตรนะครับเพื่อนๆปะ เดี๋ยวเรา ไปซื้อกันเลยนะ ผู้ใหญ่2เด็ก1ครับ
ได้ไหม
เท่าไหร่นะครับพี่
แถมยังโชว์อยู่เลย เรียบร้อยจ้า
ขอบคุณครับ ไปเลยไปเลยไปเลย นี่นะเพื่อนๆ เราได้ตั๋วมาแล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันแล้วนะทุกคน ว่ามันจะ สนุกแค่ไหนนะ มันจะมีตัวอะไรบ้างนะเพื่อนๆดู ได้บัตรมาแล้ว น้องเหมือนฝันไม่เสียนะครับ สวัสดีครับ นี่เราเข้ามาแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้อะไร ชีวิตชายฝั่งทะเลนะเพื่อนๆ นี่คือเป็นตู้ของปลาอมไข่นะเพื่อนๆ เหมือนฝันเห็นปลาอมไข่ไหมคะ ป๊าถ่ายให้ดูนะ ว้าว
ว้าว
ในปากแม่เลยอะลูก
อะไรนะ
นี่ปลาอมไข่กับปลามุกประดิษฐ์
อันนี้เหมือนบานีโม่เลยอ่ะตามหนูมา ตามหนู
และตู้ต่อมานะครับเพื่อนๆก็จะเป็นปลาบลูแทงนะเพื่อนๆ
ยังมี
เหมือนดอลลี่ในเรื่องนีโม่เลยนะทุกคนเคยดูนีโม่ไหม
นี่นี่นี่ดูนี่ ดูนี่ดูนี่
น่ารักมากเลยนะเพื่อนๆตู้ต่อมาก็จะเป็น ปลานกขุนทองนะเพื่อนๆตัวสีส้มๆนั่นคือปลานกขุนทองนะเพื่อนๆ แล้วก็ ตัวสีเหลืองนั่นก็คือปลาอมไข่เหลือง ปลาหลายชนิดเลยนะเพื่อนๆพระเอกของเรื่องนีโม่นะเพื่อนๆเป็นพระเอกของเรื่องนีโม่ที่มีเพื่อนเป็นดอลลี่ตัวเมื่อกี้เลยนะสีน้ำเงินนะดูมันจะอาศัยอยู่ในดอกไม้ทะเลแบบนี้นะครับเพื่อนเห็นไหม สวยมากเลย เขาจะอาศัยอยู่ในดอกไม้ทะเลแบบนี้นะครับเพื่อนๆมีแค่ปลาการ์ตูนที่เข้าไปอยู่ได้นะ
เราไปดูฝูงน้ำกัน
ตัวอื่นจะเข้าไปอยู่ไม่ได้นะ นี่และนี่ก็คือแมงกะพรุนอะไร แมงกะพรุนปลาพวนนะเพื่อนๆสวยนะเวลามันว่ายน้ำมันสวยมากเลยนะ
สวยมาก สวยมาก สวยมาก
เห็นไหมคะน้องเห็นไหม
เห็น
มันคืออะไรลูก
ลองพ่อแม่ลองถ่วงดู
เห็นอะไรไหม มันคือ นี่ตู้นี้ก็เป็นตู้ใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆ มีปลาอยู่เต็มเลยนะเพื่อนๆ
หนูจะดู โอ้ นั่นมาหาหนูแล้วไปอะ
ปลายักษ์ผ่าน มันสีอะไรลูกหนูเห็นตัวสีน้ำเงินไหม
ไหนลองเปิดตู้ดูสิ
เปิดได้ไหม เปิดไม่ได
มัน้ ทำไมอ่ะ
ว่ามันอยู่ข้างในตู้ไงลูก
ปลาเล็กมาหาหนูแล้วว่า
หนูเรียกมันมาหาเหรอคะ เฮ้ยป๊าป๊าว่าพวกนี้ต้องเป็นเพื่อนกันหมดเลยแน่เลยอ่ะหนูว่ามันเป็นเพื่อนกันไหม
มาดู เป็นเพื่อนกันเนี่ย
เลยนะถ้าหนูไม่จับ
และนี่ก็เป็นก่อนการเจริญเติบโตของแมงกะพรุนนะเพื่อนๆไข่มันนะเพื่อนๆนี่ก็เป็นตัวเล็กๆลูกมันนะบินได้ด้วยนะ
แม่
และนี่ก็เป็นแบบตัวที่โตขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อนๆมันเริ่มจะตัวใหญ่แล้วนะนี่เขาก็ให้อาหารมันที่เป็น
ไปดูตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ
เม็ดๆอย่างนี้ก็คืออาหารมันนะเพื่อนๆโอ้
ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
ตัวนี้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วใช่ไหมคะนี่เห็นไหมมันขยับ ดู
อันนี้พ่อมันตัวใหญ่มาก
และนี่ก็เป็นแมงกะพรุนตัวใหญ่นะเพื่อนๆดูโอ้ยแมงกะพรุนตัวใหญ่หลายร้อยตัวเลยนะเพื่อนๆในนี้เป็นฝูงเลยนะเพื่อนๆฝูงครอบครัวแมงกะพรุน
ได้เดี๋ยวไม่ได้
อันนี้
มันสวยมากเลยนะเพื่อน
ตัวใหญ่มากเลยแม่
ว้าวสวยมากเลย
ว้าวรังแข็งด้วย
นี่เห็นไหมมันจะกินอาหารผ่านทางใต้หมวกมันนะเพื่อนๆกินพวกลูกไหลปะ ว้าว สวยมากเลย น้องหวานชอบไหมคะชอบแมงกะพรุนไหม ไปดูแมงกะพรุนไฟตัวต่อไปกันเพื่อนๆเป็นแมงกะพรุนที่อันตรายมากๆเลยนะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไปดูแมงกะพรุนไฟ และนี่ก็คือแมงกะพรุนไฟญี่ปุ่นนะเพื่อนๆดูมันจะมีหนวดยาวๆแบบนี้นะเราอย่าไปโดนหนวดมันนะหนวดมันมีเข็มพิษที่แบบว่าทำให้เราแพ้รุนแรงมากเลยนะเพื่อนๆมันสวยมากเลยนะเวลาดูอย่างนี้นะมันเป็นเหมือนหางยาวๆนะ โอ้ยสวยอ่ะ
แม่ดูข้างบนสิ
นี่ก็จะเป็นพวกแพลงก์ตอนเห็นไหมเพื่อนๆ แพลงก์ตอนนะ และนี่ก็จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะเพื่อนๆเป็นแมงกะพรุนมีพิษนะเพื่อนๆ
หนูอยากไปดู ป๊าบ้า มาบ้า
แมงกะพรุนไฟเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม มันจะมีลายสีแดงๆหางยาวๆอย่างนี้เพื่อนๆเพื่อนๆอย่าไปโดนมันที่ทะเลเลยนะถ้าเกิดโดนมันเนี่ยมันจะเป็นขึ้นเป็นพุพองแผลพุพองเลยนะเพื่อนๆ
แม่หนูอยากไปดูเต่าอ่ะป๊าบ้า หนูอยากไปดูเต่าเลย มันสงสัยต้องเป็นลูกมันแน่
อะไรลูก
มันตัวเล็กลงลูกมันตัวเล็กลง อันนี้ตัวใหญ่เบิ่ม
ป๋าเจอแมงกะพรุนตัวใหญ่นะเพื่อนๆ อันนี้คือแมงกะพรุนถ้วยสีนะเพื่อนๆ ดูมันว่ายกันอย่างเร็วนะ
หนูจะดูปลากระเบน
มันดุกดิกดุกดิกดุกดิก อันนั้นคือตัวแม่มัน ตัวแม่มันตัวใหญ่มากเลยเพื่อนๆ
บ้า
เหมือนยานอวกาศ เพื่อนๆเคยเห็นยานอวกาศไหม
ออกมาเถอะนะหาเจ้าตัวเล็กของหนู
ป่ะสถานีต่อไปก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นปลาการ์ตูนปลาการังพวกปลาเทวดานะเพื่อนๆ มีปลาเทวดาเยอะเลยนะ
วางมีเยอะเลย
นี่เขากำลังทำความสะอาดตู้นะเพื่อนๆเพราะเขาต้องขัดหินไงคะลูก
ทำไมอ่ะ ไหน
หนูเรียกพี่ปลาสิเรียกพี่ปลา
พี่ปา พี่ปาพี่ปา พี่ เฮ้ย ปลาตัวเล็กมาหาหนูแล้วเฮ้ย
ไหนคะ
นั่นไง มาหาหนูแล้วตัวเล็กเนี่ย นี่
นี่ใครขัดห้องน้ำ
ปลาตัวเล็กมาหาหนูแล้วลุง
ไป เราไปดูอย่างอื่นกันต่อนะครับเพื่อนๆ
อยากไปดูปลาอย่าง
อันนี้เขาก็จะจัดตู้เป็นแบบป่าชายเลนนะแม่ เนี่ย มันจะมีพวกต้นไม้ลงมาแบบนี้นะ ป่าชายเลนใกล้ๆกับทะเลนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะชื่อว่าปลานวลจันทร์ทะเลนะเพื่อนๆดู ตัวมันจะสีขาวๆเรียวๆยาวๆแบบนี้นะเพื่อนๆดูดุกดิกดุกดิกตัวนี้ดุกดิกใหญ่เลย <laughs> ดุกดิกดุกดิก
แม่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 
ดุกดิกใหญ่เลยนะเพื่อนๆตัวนี้อ่ะ
แม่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  หัวเวียนหัว
ตู้ต่อมาก็จะเป็นเขาจัดตู้เหมือนมีต้นมะพร้าวอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ น่าจะเป็นต้นมะพร้าวนะ นี่ เขาจัดตู้มีตู้ของปลาชื่อว่าปลาตะกรับ
ปลาผัดสลัดอยู่นี่เอง
ปลาตะกรับ
นี่ปลาผัดสลัด
นี่คือปลาตะกรับนะเพื่อนๆ
อันนี้คือปลาอะไรลูกหนูเห็นไหมว่ามันเป็นสีอะไร
สีดำ
ตู้นี้ก็จะมีพวกปลาเทวดานะเพื่อน
โอ้ ยตรงเนี้ย ก็จะเป็นรูปปลาทั้งนั้นน่ะ
ปลาเทวดา
อะไรอ่ะปลาอะไรอ่ะ ปลาสลัด
ปลาไม่ใช่
ปลาข้าวเม่าน้ำลึก
ฉลาด ปลาเข้ามา
เหมือนปลาทูเลยอ่ะ
<laughs> เหมือนปลาทูที่เรากินกันเลยนะเพื่อนๆที่แบบว่าคอหักอ่ะ
ปลาทูทะเลอ่ะ
ปลาคูทะเล
ที่นี่น้ำใสมากเลยนะแม่น้ำในตู้ปลาเขาใสทุกตู้เลยนะ
แบบเขาล้าง
แม่อุ้มให้หนูดูหน่อย ว้าวเป็นรูปปลา
นี่ก็คือปลากระพงหางเหลืองนะครับเพื่อนๆ ปลากระพงหางเหลืองก็จะอยู่
ไปทางน้ำกันเถอะ
กันเป็นฝูงนะครับเพื่อนๆ อาศัยอยู่เป็นฝูงตามแนวปะการังนะเพื่อนๆ แพร่กระจายอยู่บริเวณมหาสมุทรอินโดแปซิฟิกนะเพื่อนๆ ตู้นี้ก็จะเป็นปลากระรังหน้างอนนะเพื่อนๆดู
ฝันดูปลาตัวนี้
หน้า
หน้างอน
เขาจะเหมือนแบบคนขี้งอนนะเพื่อนๆ ตัวใหญ่นะ
มัน
ลักษณะหัวเรียวแหลมปากเล็กตั้งแต่หัวถึงปากงอนขึ้นนะเพื่อนๆ มีจุดสีดำ ขนาดใหญ่กระจายไปทั่วตัว
เขา ทำไมถึงเดินน่ะ
แหล่งที่อยู่ก็คือจะเป็นทะเลสาบแนวปะการัง เขาจะมีลายจุดๆแบบนี้นะเพื่อนๆ
ดูสิ
มันฝันทำอะไรคะ
ว้า ว
ทำไมหนูตัวแดงอ่ะ
ฮะ
อ้าวทำไมน้องเหมือนฝันตัวแดงอย่างนี้ล่ะคะ
อุ้ยหนูตัวเขียว
เขียวไหม
แม่จ๋าป๊าป๊าตัวแดงอ่ะ
ว้าวป๊าป๊าก็ ตัวแดงแม่ก็ตัวแดง เฮ้ยเปลี่ยนสีแล้วอะ
ว้าว หนูด้วยเขียว ว้าวพ่อเดี๋ยวแม่ตัวแดงเลย ฮะ
มาแล้วฝูงปลาจะมาทางเราแล้วนะเพื่อนๆนี่คือฝูงปลาอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ ว้าวหนูแม่ตัวแดงเลยอ่ะเขียวแล้วอ่ะ
ที่นี่คือปลาเยอะมากเลยเพื่อนๆ
ว้าว
ตัวอะไรนะคะ
ปลาไหลมาเล่
ปลาไหลมอเล่ เดี๋ยวนี้เราไปดูปลาไหลมอเล่กันเพื่อนๆมันจะชอบแอบอยู่ตามโขดหินมันดุนะดูมันอ้าปาก มันอ้าปาก
มันดุ มันดุอ่ะ มันดุ
หนูเรียกมันออกมาได้ไหมเรียกมันออกมาได้ไหมครับ
เอาออกมาเลย
มันน่าจะเป็นแฟนกันนะเพื่อนๆ
มันออกมาแล้วอ่ะหนูเรียกจนมันออกมาเลย
เฮ้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วมันมาตามเหมือนฝันเรียกนะเพื่อนๆ
ออกมา อุ้ยมันมีหลายตัวเลยนะ มันมีหลายตัวเลยนะ
มันน่าจะเป็นแฟนกันนะครับน้องๆ
มันมีหลายตัวเลยนะ
Okay.
แม่ มาออกมานะ ออกมานะ มันออกมาแล้วมันออกมาแล้ว มันออกมาแล้ว มันออกมาแล้ว มันออกมาแล้วพี่ไม่ทำระวังนะ
นี่ก็คือตู้ปลาโฉมงามนะเพื่อนๆดูเขาจะมีหางสวยๆแบบนี้เลยนะ
ดูไอ
แล้วก็เป็นม้าน้ำแล้วก็มีม้าน้ำอยู่ในตู้ด้วยนะเพื่อนๆนี่
เดี๋ยวมันออกมานะ
ม้าน้ำนะเพื่อนๆม้าน้ำตัวผู้เขาจะเป็นคนอุ้มท้องนะเพื่อนๆ และปลาตัวนี้ป๊าป๊าชอบมากเลยนะเพื่อนๆชื่อว่าปลาสิงโตนี่มันจะมีเข็มพิษอยู่ข้างหลังนะครับคุณน้องๆ ถ้าเกิดเราเดินไปเหยียบมันเนี่ย มันจะปวดมาก
จะไปดูปลาที่เกี่ยวตัดเดิมตัดจริง
นี่คือปลาสิงโตนะครับ นี่ก็จะเป็นตู้พวกปลาดาวทะเลนะเพื่อนๆแล้วก็มีแมงดาอยู่ตรงนี้นะตัวหนึ่ง แมงดาทะเล
แปลปลา
นี่
นี่ไงนี่ไง
เนื่องจากวันนี้เป็นวันเกิดครบรอบ3 ขวบของน้องเหมือนฝันนะเพื่อนๆก็เลยพามาดูปลานะเพื่อนๆ
Okay.
อันนี้อะไร
น้องเหมือนฝันครบ3 ขวบวันนี้นะ มันมีแมงกะพรุนอยู่ที่พื้นมันไฟ LED
พ่อจับแม่มา ป๊าป๊ามา
พอแล้วจะไปจับพื้นแล้ว จับ
พ่อแต่แม่ดูแมงกะพรุน ว้าวว้าว
เด็กๆเด็กๆเหยียบแมงกะพรุนกันสนุกใหญ่เลยนะเพื่อนๆ อันนี้เราจะ มองเข้าไปดูในเรือยักษ์แล้วนะเพื่อนๆมีปลาไหลมอเล่ว่ายอยู่ด้วยนะ อันนี้เป็นตู้ใหญ่นะเพื่อนๆ
อุ้ยปลาไหลโมเล่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
เฮ้ยน้องมนต์ฝันทำอะไรน้องมนต์ฝันเรียกปลาเหรอคะลูก เฮ้ยมันเข้าไปได้ด้วยนะเนี่ย น้องมนต์ฝันทำอะไรคะ หนูกำลังเรียกปลาเมื่อกี้ป๊าป๊าเจอปลาไหลมอเล่นะปลาไหลมอเล่นู่นไปนู่นแล้ว
อุ้ยนู่นมันไปนู่นแล้ว
ปลาไหลมอเล่ว่ายน้ำนะมันออกมาจากหินนะเพื่อนๆว้าวนี่ปลามาแล้วปลามาแล้ว
ว้าว
ตัวใหญ่มากเพื่อนๆแล้วก็นี่มีเรืออับปางอยู่ตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆนี่มาแล้ว โอ้ยตัวใหญ่มากเราไปดูใกล้ๆกันนี่ปลาการ์ตูนตู้นี้สวยมากเลยนะเพื่อนๆมีปะการังเยอะเลยนะ
หนูหิวน้ำ
นี่แล้วเราก็กำลังไปเจอกับตู้ใหญ่นะเพื่อนๆน้องมนต์ฝันอยากไปดูตู้ใหญ่ไหม ไปดูตู้ใหญ่กันนี่โอ้ยมันขึ้นไปถึงบนเพดานเลยนะเพื่อนๆคือมันเป็นแท้งใหญ่มากเลยนะแท้งปลา สวยมากเลยนะเพื่อน เป็นกระจกที่ขึ้นมาถึงเพดานเลยนะเพื่อนๆปลาไหลมอเล่ตัวนั้นคือซนมากเลยนะเพื่อน
ไม่เห็น โอ้ยแม่
ปลาเบนด้วย
ปลาตะเบนตัวใหญ่มาก
นี่อันนั้นปลาอะไรอ่ะ
นี่เป็นแท้งที่ใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆมีปลาหลายตัวเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ
และไม่มีตัวเล็กเลยอ่ะ
ไม่มีเลยมีแต่ตัวใหญ่ มีฉลามด้วยนะ
ไหนอ่ะ
น้องมนต์ฝันเห็นปลาฉลามไหม
อ๋อนี่ลูกฉลาม
ใช่ไหมใช่ลูกฉลามไหมครับใช่ baby shark ไหม
นั่นเป็นหนูเองหนูลูกฉลาม
ลูกฉลาม
อันนี้เป็นพ่อกับแม่หนู
แล้วพ่อกับแม่มันอยู่ไหนคะ
นี่ไง
ไหน
ว่ายอยู่อ่ะนั่น
ไหนแล้วปลาตัวยาวๆนั่นคือปลาอะไรครับปลาไหลอะไร
ปลาไหลโมเล่
ปลาไหลโมเล่
ว้าว
เพื่อนๆดูนี่ฉลามว่ายมาหาเราแล้วฉลามว่ายมาหาเรา
อุ๊ยฉลามหนู
ฉลามหนู
นี่ฉลาม
นี่ปลาทูน่า
อุ้ย ฉลามพ่อกับแม่มาหาพ่อกับแม่แล้ว
อุ้ยนี่มีคนด้วยนะ
ไหน
นี่คนเขาจะมาให้อาหารนะเพื่อนๆ
ช็อตนี้เราก็ต้องตกใจกับนักประดาน้ำนะครับที่โผล่มาให้อาหารปลานะครับเพื่อนๆพวกมันลุมกินกันใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆไปติดตามรับชมกันเลยนะเพื่อนๆ
ดูเขาใส่ชุดดำน้ำมาแล้ว
พ่อกับแม่ช่วยให้หนูหน่อยได้ไหม
เขาให้อาหารเป็นปลาตัวเล็ก
ว้าว ว้าว อันนี้หอ
จังหวะเรามาเห็นพอดีเลยนะ
อันนี้จ้าเป็นน่าจะเป็นลูกหนูนะ
ว้าวปลากระเบนกิน ในมือเลยนะ
อะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ
ปลา
พ่อกับแม่ซื้อชุดดำน้ำมาให้หนูหน่อยได้ไหม
หนูอยากได้ชุดดำน้ำเหรอ
ใช่
แล้วหนูว่ายน้ำเป็นหรือยัง
ว่ายน้ำเป็นแล้ว
ใช่เหรอ
หนูได้ฝึกหัดหนูได้ฝึกหัดไปให้อาหารปลาตัวน้อยเลย ว้าว หนู พ่อกับแม่ ซื้อชุดดำน้ำ ซื้อชุดดำน้ำจากอาหารมาให้ได้ไหม ว้าวนั่นมาหลายโมเล่
นี่ป๊าป๊าว่า พี่เขาน่าจะมีปลาหลายตัวมากเลยนะเพื่อนๆ พี่เขาน่าจะเป็นเพื่อนๆกับปลาเลยนะ เพราะว่าปลาเขาไม่กัด ไม่โดนปลากัดเลยนะ
ฉลามหนู
ปลาไหลโมเล่ปลาไหลโมเล่มุดเข้าไปกินในถังเลยนะมันดื้อมากตัวนี้ปลาไหลโมเล่ตัวนี้มันดื้อมากมันมุดเข้าไปกินในถังเลย
เฮ้ยฉลามอะไรฉลามขาว นี่คืออะไร เฮ้ยทำไมปลาไหลมอเล่เข้าไปกินในนั้นอ่ะ
อะไรอะปลาตะเบนนะ
แต่ว่าไม่มีฉลามใหญ่
ว้าว มีปลาหลายตัวเลยนะเพื่อนๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะ ตัวใหญ่กว่าน้องเหมือนฝันทุกตัวเลยนะเพื่อน
จะเป็น
น้องเหมือนฝันนี่ตัวเล็กกว่าปลาพวกนี้นะ
โอ้ยสงสัยน่าจะเป็นลูกมันแน่
มีเขาให้อาหารอีกแล้ว
เฮ้ยมีคนให้อาหารมาอีกคนนึงแล้วนะเพื่อนๆเฮ้ยพวกเขาเก่งนะเขาสามารถเดินในน้ำกันได้ด้วยอะ
หนูในน้ำได้นะ หนูให้อาหารมันได้ หนูจะให้ตัวเล็ก พ่อจับแม่จะให้ตัวใหญ่พ่อจับแม่ซื้อของตัวเองมาด้วยนะ
มาแล้วมานี่แล้ว เฮ้ยเขาขี่ปลากระเบน ที่เขาขี่ปลากระเบน
และสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับน้องๆป๊าป๊าจะปล่อยให้น้องๆดูภาพของปลาที่สวยงามว่ายวนเวียนไปมาว่ายมากินอาหารกันต่อไปนะครับน้องๆ สวยมากเลยนะ แต่ละตัวตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆ มาเจอกันต่อ EP 2 นะ เดี๋ยวป๊าป๊าจะพาไปอยู่ในอุโมงค์ยักษ์ แล้วก็มีท่อลงไปในใต้มหาสมุทรนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน ใน EP หน้านะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ติดตามรับชมใน EP 2 นะครับเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องเหมือนฝันชาแนลด้วยนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย
แล้วเจอกันใหม่นะคะ